มีคอนเสิร์ตปีนั้นผมจำได้เป็นคอนเสิร์ตของ Paradox สิ่งที่เศร้ามากก็คือไปเจอ พี่น้องมุสลิมในชมรมทุกคน มาในงานเดียวกันโดยไม่ได้นัดหมายทุกคน
รวมชมรมนี่รวมญาติ
รวมชมรมมุสลิมเลยประมาณตอนนั้นที่ทีมงานเรามีทั้งหมดประมาณ 6-7 คน อัลฮัมดุลิลละห์เจอทุกคนเลย อัสตัฆฟิรุลลอฮ์มัน ตอนนั้นเราอารมณ์สนุกนะเราไม่รู้สึกอะไรเราเจอกันเจอคนนู้นปุ๊บเฮฮาปาร์ตี้เจอคนนี้ปุ๊บอ๋อเฮฮาปาร์ตี้เจอคนนั้นแล้วทุกคนนะครับอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ไปดูคอนเสิร์ตอยู่ข้างหน้าเวทีเนี่ยชมรมมุสลิมอยู่ข้างหน้าเวทีเลย นี่คือจะก็ขอโทษความมับพี่น้องที่ต้องเอาความอัปยศตรงนี้มาเล่า แต่จุดอัปยศตรงนี้แหละ ตอนที่เราอยู่หน้าเวทีเราไม่คิดอะไรเลยเพราะตอนนั้นเป็นอาณาจักรของชัยฏอน อาณาจักรของชัยฏอนที่ทำให้เราคิดอะไรไม่ออกทั้งสิ้นเสียงเบสเสียงกลองเสียงอะไรทั้งหลายเนี่ยมันเป็นกุรอานเราอยู่ในเวทภาวะของกุรอานชัยฏอนทั้งสิ้นเลยเราคิดอะไรไม่ออก ผมคุณอับดุลซิดขอโทษ ขึ้นอยู่บนเวที ด้วยความที่มันยาเฮนหนัก
มัน
มันด้วยความอารมณ์ที่มันพุ่งพล่านจนตัวเองต้องหลุดขึ้นมาอยู่บนเวที และขอโทษนะทั้งงานน่ะ มีแค่2คนที่ขึ้นเวทีก็มีแขก2คนนี่แหละ
อารัตนี่เขาร้องไห้เลยนะ เวลาเขาพูดถึงเรื่องนี้เขาจะร้องไห้ทุกทีนะครับผมก็ไม่ได้แล้วต้องแก้ตัว
หลังจากนั้นนี่แหละมันเป็นเดือนบวชแล้วผมกับลุงซิก็เจอทุกวันก็มานั่งคุยกัน ถกกัน นึกถึงปัญหาเนี่ยมานั่งนึกภาพนี้เลยมาย้อนกลับภาพเนี้ย มานั่งนึกนั่งจับเข่าคุยกันเลยเฮ้ยนบ กูว่า ต้องปรับปรุงว่ะต้องเปลี่ยนว่ะ พวกเราเลิกกันได้แล้วล่ะไอ้ที่ทำเนี่ยเลิกเถอะเนี่ยเดือนบวชด้วยเดือนนี้เอาเดือนนี้เลิกเถอะเอาสักทีเลิกขาดเลยเลิกสักทีพอแล้วตัดเอาให้จริงจังสักที
เรามาทบทวนแล้วว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยมันผิดเราต้องทำสิ่งที่ถูกมากบทับให้ได้
ตั้งแต่นั้นกิจกรรม ABAC ทุกอย่าง ที่เป็นงานรื่นเริงอะไรที่มันเลอะเทอะอะไรไม่ร่วมไม่เกี่ยวไม่ยุ่ง
ช่วงนั้นน่ะยังนั่งกินชาแล้วก็ดูบอลกันอยู่ ก็ผมก็ชวนแกอีกครั้งหนึ่ง ชวนว่าอารัสอ่านหนังสือจารย์มูริสสินะ แกก็อ่านเข้าใจนะครับ แล้วก็พามาฟัง ตัฟซีรของเชครีดอ ผมมาฟาติฮะอารัชมาช่วงอลิฟลามีมพอดีขึ้นบากะรอ
วันแรกที่เปิดสอนตัฟซีรอัลบะเกาะเราะห์ อายะแรก แค่วันแรกอะพอเลยจบเลยเขาผมลงแน่นตั้งใจเลยว่านี่แหละ ที่นี่แหละสิ่งที่ขอดุอามาตลอดเลยขอให้ได้วิชา ที่สามารถที่มันอยู่ในหลักการที่มันอยู่ในหนทางที่ถูกต้องจริงๆอ่ะผมรู้สึกนะในจิตใจในรู้เลยว่าเนี่ยใช่ ต้องใช่แน่ๆเลยว่า เช็คสอนในสิ่งที่ผมจินตนาการไม่ถึงว่าสอนอย่างนี้ว่านี่แหละ เราอ่านกุรอานความหมายภาษาไทยเราอ่านเข้าใจแหละอ่านออกเข้าใจแต่ มันไม่ลึกซึ้งไปเรียนกับครูหมัดครูหมัดก็แปลให้ฟังแต่มันไม่ลึกซึ้งมันไม่ใช่ ตอบได้แค่ผิวเผิน แต่แค่ไปฟังอายะแรกอายะเดียวของเช็คไม่ถึงอายะด้วยซ้ำไปอลิฟลามมีมคำเดียว แล้วก็ตามด้วยอายะที่สอง ซาลิกันกิตาบต่อไปเรื่อยแค่นี้รู้สึกว่า กุรอานมีคุณค่า และมันเหมือนกับว่ามันกระดอกระดัดที่ต้องทำให้เราต้องไปเจอสิ่งเหล่านี้แล้วไปเจอในขณะนั้นเวลานั้นอายะนั้น พอดีเลย รู้ว่า กุรอานใช่กุรอานมันเป็นกิตาบของเรากุรอานเราต้องตาม แต่ มันสำคัญแค่ไหนล่ะในชีวิตของเรา มันเป็นวันนั้นพอดีที่ทำให้เรารู้ว่ามันสำคัญขนาดไหนตอนนั้นเช็คอธิบายอายะเนี่ย นานมากยาวมากแล้วเราเคยก็ไปเรียนแปลกุรอานธรรมดาแต่ไม่ใช่ คืออายะที่ว่าพูดอยู่คืนนึงผมพูดอยู่2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง แล้วมันละเอียดแล้วมันได้ทุกอย่างจากอายะเนี่ย
มาวันแรกอารัสก็โอ้โหศาสนามันอย่างนี้นี่เอง <laughs> สว่างมาก สว่างจริงๆครับพี่น้องมันบอกไม่ถูกถ้าเกิดท่านเป็นมุสลิมที่อยู่ในสายซุนนะห์ตั้งแต่เกิดก็อาจจะเห็นไม่ชัดหรือคนที่อยู่ในสายอื่นแล้วดื้อดึงไม่ยอมมาเปิดใจรับซุนนะห์เนี่ยนะครับท่านจะไม่รู้หรอกมันดำคืออะไรสว่างคืออะไรถ้าเปิดใจแล้วจะรู้ ชัดชัดมากๆเหมือนกับคนพุทธที่เข้ารับอิสลามอ่ะมันสว่าง
พอผมเปลี่ยนตัวเองไปเยอะมากเนี่ย เป็นซุนนะห์แทบจะเต็มตัวแล้วก็ว่าได้ กลับไปบ้านแต่ละทีก็เริ่มละหมาดไม่เหมือนที่บ้านแต่สิ่งที่มันมาแปลกเว้ย มันลุกขึ้นละหมาดตะฮัจญุดเว้ย มันละหมาดมีละหมาดสุนัตเยอะเว้ย มันมีบวชสุนัตเว้ย มันไออย่างอื่นให้มันดีหมดเลยเว้ย มันผิดมันเป็นละคนคนละคนไปเลยเว้ย มันไอเรื่องที่แต่งเคยแบบแต่งตัว ผ้าเสื้อผ้าอะไรที่มันเน่าๆไม่ค่อยรู้เรื่องไม่เรียบร้อยอ่ะ ปิดใส่กล่องเก็บลังโยนกลับบ้านป้ากับม้าผมเนี่ยเครียดจนถึงขั้นที่ บอกว่า มะนะมาบอกกับผมบอกว่าถ้าเกิดว่ายังเป็นวะฮาบีอยู่ยังเป็นมูดอยังเลือกยังคิดจะเป็นมูดออยู่ ป้าบอกว่าป้าจะตัดเลยนะ ก็แกล้งพาผมไปคุยกับโต๊ะครูพาให้ลงคือตัวเองเอาไม่ลงก็ต้องให้โต๊ะครูไปเอาให้ลง แต่สิ่งที่ปรากฏก็คือไปคุยกับโต๊ะครูก็คือจากการที่เรามีพื้นฐานที่แน่น การที่เราได้ศึกษาคุรอานมาระยะหนึ่งแล้วมันเป็นความเข้าใจที่มันเป็นพื้นฐานที่เป็นอะกีดะห์ที่เราถูกปูมาโดยชาวสลัฟเป็นความเข้าใจของชาวสลัฟซึ่งมันแน่นอนอะเมื่อเรามีของจริงอยู่ในมือถึงแม้เราจะไม่เคยไปคุยกับใครเลยก็ตามแต่ถ้าเรานำความจริงตรงนี้ไปพูด สิ่งเหล่านี้จะสยบทุกอย่างสิ่งที่พ่อแม่พาผมไปคุยกับโต๊ะครูแล้วหวังว่าโต๊ะครูจะเอาผมลงเนี่ยกลับกลายเป็นว่า ไม่อยากจะใช้คำพูดว่ามันแรงให้มันแรงก็คือผมอะโต๊ะครูต้องยอมรับในหลักการของผม กลายเป็นว่าโต๊ะครูต้องยอมรับกับมะว่าที่ลูกชายทำถูกแล้วตัวเองอะโต๊ะครูเองอะจริงๆอะก็รักและชอบที่จะทำแบบที่ลูกชายทำนั่นแหละ แต่โต๊ะครูไม่สามารถทำได้เพราะโต๊ะครูบอกว่าถ้าเกิดโต๊ะครูตัวเองทำอย่างนั้นเนี่ยนะ กรรมการกลางประจำจังหวัดจะไม่มีใครเอาแกสักคนหนึ่ง หลังจากที่ผมไปคุยกับโต๊ะครูแล้วโต๊ะครูก็ยอมรับในหลักการของเรา แต่มันเหมือนกับว่ามัน ติดที่อัคลาของเราเนี่ยมันมีความแรงความแข็ง พ่อกับแม่ผมป้ากับมาก็ยังไม่ค่อยจะแบบอยากจะตามมันทั้งหมดมีอยู่ครั้งหนึ่งก็ มีโต๊ะครูในหมู่บ้านนั่นแหละเขาก็จัดงานเมาลิดได้จัดงานไม่ใช่จัดเมาลิดจัดงานสุเหร่า แล้วก็ต้องการเชิญโต๊ะครูมาจากกรุงเทพก็แบบอยากให้ผมช่วยเชิญมาให้หน่อยผมก็บอกได้ผมเชิญมาแล้วต้องให้บรรยายนะ เขาก็บอกได้ไม่มีปัญหาเชิญมาเลยบอกสองคนบอกสองคนได้ผมก็เลยนึกออกสองคนอาจารย์มูริสกับเชครีดอแกเป็นอุลามานะเป็นคนระดับเชคอะเชครีดออะ เป็นอุลามาระดับโลกอะ แต่ ก็คือคนมองเราคนบ้านเราอะมันจะมองคนภาคใต้อย่างเช่นปะมะผมเนี่ยขนาดโต๊ะครูมันมีฟอร์มเลยอะเชคแกไปแบบ ชุดธรรมดาธรรมดาแต่งตัวสบายๆเดินลงสนามบินมาถือกระเป๋าคิ้วกระเป๋าใบเดียวมาง่ายๆ ทุกอย่างจะหอบเองหมดไม่อยากให้ใครช่วย แล้ว แค่แกเหนื่อยแกก็นอนหลับนอนแบบขอหมอนใบนึงแกก็นอนบนพื้นตรงไหนก็ได้ ง่ายๆสิ่งที่ พิชิตใจบ้านทั้งบ้านได้คืออัคราของเช็ค กลับมาอีกครั้งหนึ่งทำดีละ ละหมาดซุโบฮ์ไม่มีกุนูดผมทุกอย่างทำดีละนะ ที่บ้านถ้าเกิดยอมตัดสิ่งนี้ได้นี่ ทุกอย่างนี่ถือว่าประสบความสำเร็จนั่นคือดีใจสุดๆกับที่บ้านแหละคือที่บ้านยอมรับเป็นสุนนะเรียบร้อยทั้งบ้านยอมรับ 100% ทุกอย่าง เวลากลับไปบ้านกลับไปหาที่บ้าน แทนที่จะถามว่าลูกเป็นไงเรียนเป็นยังไงบ้างกับศาสนาเป็นยังไงบ้าง ที่ตอนนี้ทำงานศาสนาเป็นยังไงบ้างตอนนี้เฮ้ยเช็คบรรยายที่ไหน มันสังคมมันเปลี่ยนไป กิจกรรมที่บ้านก็เปลี่ยนไป สิ่งที่เขาสนใจก็เปลี่ยนไปเอาซีดีบรรยายมาฟังติดมันต้องแบบทั้งวันก็ต้องมีซีดีบรรยายฟังมีบรรยากาศของซีดีบรรยายฟังอยู่ในบ้านเป็นบรรยากาศของศาสนาไป
ไม่ต้องอายที่จะพูดว่าท่านแย่ไม่ต้องอายเลยว่าที่จะพูดว่านี่คือความอัปยศให้ท่านเนี่ยรักในความจริงรักในสิ่งที่ถูกต้องรักในสัจธรรม เข้าใจไม่เข้าใจอยากรู้ไว้ก่อน รักอัลลอฮ์อยากรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่อัลลอฮ์รักอะไรคือแนวทางที่ถูกต้องที่จะไปหาอัลลอฮ์นะครับต้องมีการขัดเกลาอยู่กับกลุ่มที่เขาดี กลุ่มไหนที่ดีอยู่เพื่อนที่ดีคบครูบาอาจารย์ที่เป็นคนดีมีคุณธรรมมีความรู้อยากจะใกล้ชิดและศึกษาหาความรู้จากเขาเนี่ย สิ่งนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวใจเรามาก มันจะเป็นสิ่งที่ผลักดันให้เราไม่หลงออกไปอีกนะครับอยู่อย่างนี้ตลอดพอเราเริ่มอีหม่านเริ่มเสียกลับมาอีกพออีหม่านเริ่มอ่อนมนุษย์นะอีหม่านเริ่มอ่อนอีกเอาอีกเข้ายามาอะอีกเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็ขอดุอาสิ ให้เราเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งในการฟื้นฟูอิสลาม
لأول لحظة في العمر ألقاه، فلو أدري الكلام لقلت أهواه. رفيق الساعة الأولى أنست به، فعشت بحب ما أوحى به الله. وسابقت الأحبة في تلاوته، وأنعم حين ألقاهم بلقياه. ولي شيخ إذا رتلت ألمحه، تقبلني من الإعجاب عيناه.